เราไปเริ่มต้นที่ James Jirayu ตั้งศรีสุขเมื่อวานนี้กลับมาถึงเมืองไทยแฟนคลับก็แห่ไปต้อนรับ การไปร่วมงานการกุศลทันทีเลยนะครับการประมูลภาพถ่ายงานนิทรรศการ 8609 ภาพเพื่อพ่อ เพื่อมอบรายได้ให้กับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ โดยที่กลับมาถึงเช้ามืด ช่วงเย็นไปร่วมงานทันทีนะครับ ที่สยามพารากอนนะครับ ช่างภาพมืออาชีพไมเคิลวุฒิชัยชีวสุโธ ร่วมกับคุณ James Jirayu จัดเพื่อเทิดพระเกียรติในงานมีการเปิดประมูลภาพถ่าย Limited Edition ผลงานของไมเคิลที่ได้แรงบันดาลใจจากพระบรมราโชวาท 9 ภาพ
แล้วก็ยังมีการจำหน่ายภาพของน้องเจมส์ที่ถ่ายเอาไว้ตอนที่อยู่ที่เกาหลีนะคะ หลากหลายมุมมองเลยมี 15 คอลเลกชันมีทั้งหมด 8,609 ภาพค่ะ เมื่อวานเปิดขาย 5 คอลเลกชันแรก ราคาใบละ 86 บาท โอ้โห แฟนคลับต่อคิวยาวเหยียดเลย คึกคักมากนะคะ น้องเจมส์ก็บอกรู้สึกดีใจมากเลย เหมือนได้รับการต้อนรับการกลับบ้านอย่างอบอุ่น แล้วก็ได้ทำบุญกับแฟนคลับด้วยนะคะ
ฟังเสียงไหม
ค่ะ
จริงๆแล้วตื่นเต้นเพราะว่าวันนี้กลับมาไทยวันแรกด้วย แล้วเพิ่งลงเครื่องเมื่อตอนตี 1นี่เอง แล้วก็มางานนี้แล้วก็ยังดีใจที่ทุกคนก็ยังคิดถึงแล้วก็ยังเหนียวแน่นขนาดนี้ไม่ว่าจะเป็นวันพ่อนะวันครอบครัวแล้วก็วันนี้ก็ยังมีคนมาแล้วก็มาดูวันนี้มาดูงานในวันนี้ด้วย เป็นงานที่เรียกว่ามาทำบุญเพื่อพ่อจริงๆครับ ก็มีทั้งหมด 8,609 ภาพครับ แล้วก็มี 9 ภาพของพี่ไม้ที่เป็นคำสอนของพ่อที่จะเอามาเป็นคำสอนที่พี่ไม้เอามาทำเป็นภาพถ่ายนี่เลยตัวอย่าง
คอลเลคชันนี้ไปถ่ายที่ไหนยังไงคะ
นี่คือจริงๆแล้วเนี่ยครับคอลเลคชันนี้ก็ไปทำที่เกาหลี ตอนนั้นอยู่เกาหลีแล้วก็มีโอกาสได้ไปทำงานบุญงานนี้กับพี่ไม้ด้วยครับ ก็รับรองว่า มีอะไรดีๆ ไปให้แฟนๆแล้วก็เราได้ทำบุญร่วมกันด้วยครับทำบุญร่วมชาติกันนะเนี่ย
นี่ฮะ งานยังมีต่อไปนะครับที่สยามพารากอนนะครับท่านผู้ชมครับ